สานุสามเณร
สามเณรสานุ บวชเป็นสามเณรตั้งแต่เด็ก เป็นบุตรคนเดียวของอุบาสิกาท่านหนึ่ง และในอดีตชาติก็เป็นบุตรของนางยักษ์ตนหนึ่งด้วย เมื่อบวชแล้วก็ตั้งใจรักษาศีล รักในการฝึกตัว ไม่ดื้อ เชื่อฟังคำสอนของพระอาจารย์ และช่วยเหลืองานบุญต่างๆเป็นอย่างดี
อ้าว ใครตอบได้ ไตรสิกขามีอะไรบ้างนะ
ศีลสมาธิปัญญาครับพระอาจารย์
สามเณรสานุ ตั้งใจศึกษา เรียนธรรมะต่างๆ จนรู้และเข้าใจ เทศสอนญาติโยมได้อย่างแกล้วกล้าอาถรรพ์เป็นที่ชื่นชมอนุโมทนา ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ขอผลบุญของการแสดงธรรมครั้งนี้ จงมีแก่บิดามารดาและหมู่ญาติ ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายเทอญ นิพพานปัจจโยโห ตุ
สาธุ โยมแม่ทั้งสอง ทั้งภูมิใจและปลื้มใจไปกับสามเณรลูกชายเป็นอย่างมาก
โอ้ ลูกเธอดีจัง
ในวงสังคมยักษ์ โยมแม่ที่เป็นยักษ์ ก็พลอยเป็นที่นับหน้าถือตา ในฐานะที่เป็นแม่ของสามเณรชื่อดัง เมื่อเวลาผ่านไป สามเณรเติบโตขึ้น เข้าสู่ช่วงวัยรุ่น เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับร่างกายและจิตใจ เกิดเป็นอารมณ์ต่างๆ ปั่นป่วน พลุ่งพล่าน ภายในรู้สึกหวั่นไหว ทำให้คิดจะลาสิกขา
อืม อืม
แม่ เณรเบื่อ เณรไม่อยากบวชแล้ว
เป็นอะไรลูกสามเณรใจเย็นๆนะ
แม้โยมแม่จะพูดทัดทาน ตักเตือนสามเณรอย่างไรก็ไม่ฟัง จึงขอให้สามเณรฉันภัตตาหารก่อน แล้วค่อยคุยกัน นางยักษ์ผู้เป็นโยมแม่ในอดีตชาติ รู้เรื่องเข้าก็ไม่พอใจ จึงเข้าสิงร่าง และบีบคอสามเณรจนสลบไป
ฮะเกิดอะไรขึ้นสามเณร
ลูกเณรช่วยด้วยช่วยด้วย
ด้วยหวังว่าจะให้บทเรียนแก่สามเณรได้มีสติฉุกคิดให้รอบคอบ
สามเณรเป็นอะไรสามเณร
เป็นอะไรลูก
สามเณร
ฉันรักษาศีลมาตลอดทำไมยักษ์ถึงมารังแกลูกฉัน
ตายแล้วสามเณรเป็นอะไรเจ้าคะ
สามเณรเป็นอะไรสามเณรสามเณรเป็นอะไรหืม
ยักษ์จะไม่รังแกผู้รักษาศีล เมื่อสามเณรรู้ตัวแล้ว ฝากบอกท่านว่า อย่าทำบาปในทุกที่ เพราะทุกนั้นจะติดตามตัวไป ถึงเหาะได้ก็หนีไม่พ้น
โยมแม่ โยมแม่เป็นอะไร ร้องไห้ทำไมครับ เกิดอะไรขึ้น สามเณรยังไม่ตายสักหน่อย
ลูกเณร ปกติคนเรา ร้องไห้เพราะมีคนตาย แต่คนที่ละจากกามไปแล้ว กลับมาวนเวียนในกามอีก เขาก็ยังร้องไห้ถึงผู้นั้น เพราะแม้ยังมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนตายไปแล้ว เหมือนกับลูกเณรปีนขึ้นมาจากหุบเหวได้แล้ว แต่กลับอยากจะลงไปในเหวอีก แล้วอย่างนี้ใครจะช่วยแม่เล่า แม่จะพึ่งใครได้อีก
โยมแม่ อย่าร้องไห้เลย สามเณรไม่คิดลาสิกขาแล้วครับ
เมื่อสามเณรมาถึงวัด ก็ได้นั่งสมาธิข่มอารมณ์ พิจารณาตามความเป็นจริงของชีวิต
ขอตา สวยไหมคะ
ขอตัง ขอตัง ขอตัง
ขอตัง
ขอตังหน่อย ขอตัง
ขอตัง
ขอตัง ขอตัง ขอตัง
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 ขอตัง ขอตัง ขอตัง
เก๋เก๋
สามเณรสานุ เพียรพยายามฝึกจิตข่มใจ ไม่ให้ตกอยู่ในอารมณ์ต่างๆในเวลาต่อมาก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ และบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เชี่ยวชาญการเทศนาธรรม มีชื่อเสียงขจรกระจายเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา ตลอดจนสิ้นอายุขัยของท่าน120 ปี
สามเณรที่มาบวชในครั้งนี้ เป็นผู้ที่มีบุญมากๆมีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลยเช่น ไม่ติดเกมไม่ติดโลกโซเชียล และไม่ติดการเที่ยวเล่น ซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อน แต่ตอนนี้ได้ขว้างทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวช ซึ่งชีวิตการบวชนั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่ง เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น เพราะเป็นเทือกเถาเหล่ากอของสมณะ และได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัย อีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีไอดอล 14 สามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตาม คืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเองและสามารถแนะนำผู้อื่นได้ และที่สำคัญคือ มีความรักหวงแหนและพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน